สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะเรากลับมา ทบทวนภาษาฝรั่งเศสกันต่อนะคะ ซึ่งคลิปนี้เป็นคลิปแรกที่พี่ตีจะลองฝึกอ่านนะคะ แล้วก็เสริมข้อมูลเกี่ยวกับ grammaire หรือไวยากรณ์ มีน้องๆถามพี่ตีว่าพี่ตีใช้หนังสืออะไรแนะนำได้ไหมคะ พี่ตีขอบอกแบบนี้ดีกว่า คือโดยส่วนตัวพี่ตีอ่ะจะซื้อหนังสือก็เพราะว่าเป็นหนังสือที่ใช้เรียนในห้องเรียน เพราะว่าพี่ตีอ่ะ จะมีครูผู้สอนนะคะ มีครูผู้สอนพี่ตีไม่มีประสบการณ์ที่เรียนเอง ดังนั้นเวลาพี่ตีเรียนไม่ว่าจะเป็นกับคุณสามีหรือกับคุณครู พอคุณครูใช้หนังสือเล่มไหน พี่ตีก็จะหาหนังสือนั้นมาฝึกอ่านฝึกเขียนฝึกทบทวนที่บ้านอีกครั้งหนึ่งค่ะ แต่ในกรณีที่เราเรียนเองนะคะ เราเรียนเอง ก็อาจจะยากนิดนึงนะคะ เพราะว่า พอเราเรียน อย่างสมมติว่าบทที่1เราเรียนแล้วเนี่ย แล้วเราสงสัยเราไม่เข้าใจเราจะไปถามใคร เรียนเองมันก็จะยากตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย พี่ตีขอบอกผ่านจากประสบการณ์ส่วนตัวดีกว่า ครูเขาใช้หนังสือเล่มไหน ในห้องเรียนใช้หนังสือเล่มไหน พี่ตีก็ใช้หนังสือเล่มนั้นนะคะ เพราะว่าเนื้อหามันจะได้ต่อเนื่องแล้วก็ มันจะไม่สับสน มันจะไม่วกไปวนมา พอเรามีหนังสือมันก็จะมีตามบทใช่ไหมคะ บทที่1 2 3 4 แบบเนี้ย มันจะเป็นการพัฒนาทักษะแล้วก็ความรู้ของเรา นะคะ จากน้อยไปหามากแบบนี้ ดังนั้น พี่ตีก็เลยนำประสบการณ์ในห้องเรียนนะคะ มาถ่ายทอดต่อเป็นคลิปใน YouTube แบบนี้ อย่างหนังสือที่พี่ตีเรียนก็ใช้หนังสือเล่มนี้นะคะ เป็นหนังสือแกรมมา ก็ จะหาซื้อ ได้ทั่วไปนะคะ ตามร้านหรือในอินเทอร์เน็ตแล้วแต่สะดวกค่ะ เรามาเริ่มบทที่1กันเลยนะคะ บทที่1เนี่ยจะเป็นเรื่องของ หลักไวยากรณ์เกี่ยวกับ verbe être แล้วก็ avoir au présent ก็คือ เราใช้ในการปัจจุบันนะคะ อันนี้เป็นระดับ A1 หรือ A1 นั่นเองค่ะ เราลองมาฝึกกันก่อน ฝึกอ่านก่อน อันนี้เป็นตอนที่ ไม่รู้ว่า 1.1 1.2 เดี๋ยวค่อยดูกันตามๆไปนะคะ เดี๋ยวพี่ตีก็จะทำเป็น playlist ไว้ให้ค่ะ เรามาฝึกอ่านกันนะคะ être et avoir au présent เนื้อหานะคะจะเป็นบทสนทนา เกี่ยวกับ ก็จะมีเพื่อนนะคะมีเพื่อน ชื่อ ลุยส์ ปีแอร์ แบร์ทรอง แล้วก็ ราฟาเอลนะคะ เรื่องราวอยู่ใน บริเวณมหาวิทยาลัยนะคะ ภาษาฝรั่งเศสก็จะบอกว่า dans une cité universitaire ค่ะ มาดูบทสนทนากันนะคะ ลุยส์พูดว่า Bonjour, est-ce que Benoît est là? ก็คือ สวัสดี เบอนัวอยู่ที่นี่หรือเปล่าอ่ะ เปียร์ตอบว่า Non, il n'est pas là. Il est à l'infirmerie, je crois. ไม่อ่ะเขาไม่ได้อยู่ที่นี่นะ เขาอยู่ที่ห้องพยาบาล ฉันคิดว่าอย่างนั้นอ่ะฉันเชื่อนะคะฉันเชื่อหรือฉันคิดว่าประมาณนี้นะคะ ลุยส์ ก็บอกว่า ah bon หรอนะคะ Il est malade. Il est malade. Il est malade. เขาไม่สบายเหรอ Pierre ก็ตอบว่า oui, il est malade. Fatigué. Déprimé. <laughs> อาการไม่ค่อยดีเลยนะคะ เปียร์ก็บอกว่าเขาไม่สบายอ่ะเขาดูเหนื่อยๆแล้วก็ดูเศร้าๆค่ะ ลุยส์ ก็ถามว่า Qu'est-ce qu'il a? มีอะไรเหรอ Il a des problèmes. Il a des problèmes. เขามีปัญหาเขามีปัญหาเหรอ นะคะ เปียร์บอกว่า des problèmes avec les femmes. เปียร์ก็บอกว่า ปัญหาเกี่ยวกับสาวๆของเขาอะสาวๆอะพวกสาวๆนะคะ ลุยส์ ก็ถามว่า avec les femmes alors il est amoureux. หลุยนะคะลุยส์ ถามอีกย้ำอีกครั้งนะคะ กับ ผู้หญิงของเขาเหรอ กับผู้หญิงกับสาวๆเหรอเขามีความรัก <laughs> เขามีความรักเขาตกหลุมรัก เปียร์ ก็ พูดว่า Benoît amoureux peut-être.
มั้งเขามีความรักมั้งนะคะ ลุยส์ ก็พูดว่า les hommes ils sont vraiment compliqués. Ils ont toujours des problèmes. ประโยคนี้ก็หมายความว่า พวกผู้ชายเนี่ย ช่าง ซับซ้อนจริงๆอ่ะนะคะ <laughs> Ils sont vraiment compliqués ก็คือ พวกผู้ชาย ช่าง ซับซ้อนอ่ะจริงๆนะคะ Ils ont toujours des problèmes. พวกเขา มีปัญหาตลอดนะคะ มีปัญหา พวกเขามีแต่ปัญหาตลอดค่ะ toujours. Pierre พูดว่า mais pas du tout ไม่อะไม่หรอกนะคะ Les hommes ne sont pas compliqués. พวกผู้ชายไม่มีอะไรซับซ้อนเลยนะคะ พวกผู้ชายไม่มีอะไรซับซ้อนค่ะ ลุยส์ พูดว่า vraiment จริงเหรอ <laughs> Bon นะคะ Où sont Raphaël et Bertrand? ราฟาเอลกับแบร์ทอง อยู่ไหนอ่ะ เปียร์ก็ตอบนะคะว่า je ne sais pas je sais pas je ne sais pas ฉันไม่รู้นะคะ Ils ne sont pas là. พวกเขาไม่ได้อยู่ ที่นี่ ทีนี้มีคำอธิบายขึ้นมานะคะ คำอธิบายขึ้นมาบอกว่า quelques minutes plus tard ก็คือ อีกไม่กี่นาทีผ่านมานะคะเอาละ แบ็คทองกับ ราฟาเอลก็วิ่งมานะคะตึ๊ดๆแล้วก็พูดว่า Je suis désolé ฉันเสียใจด้วยนะคะ On est en retard. Je suis désolé. On est en retard. ฉันเสียใจด้วยนะพวกเรามาสายอ่ะ <laughs> ลุยส์ก็พูดว่า C'est normal. ปกติอยู่แล้วนะคะ C'est normal ก็ปกตินะคะ Vous êtes toujours en retard.
พวกเธอนะคะ คุณน่ะ เธอน่ะนะคะ มาสายตลอดค่ะ <laughs> Toujours en retard นะคะ แปลว่ามาสายตลอดนะคะ เอาละ ราฟาเอลก็พูดว่า Et toi? แล้วเธอล่ะนะคะ Bien bien sûr. Et toi? Bien sûr. Tu es toujours à l'heure. แล้วเธอล่ะนะคะ อันนี้แบบพูดแบบประชดประชันกันนิดนึงนะคะ แล้วเธอล่ะ มาตรงเวลาตลอดเลยค่ะ เอาละลุยส์ก็ไม่ยอมนะคะ Moi ลุยส์บอกว่า moi ฉันนะคะ Je suis toujours en avance. Je suis toujours en avance quand j'ai un rendez-vous. Bon, vous avez les gâteaux pour la fête. อีกรอบหนึ่งนะคะ Moi ฉันนะคะ Je suis toujours en avance. ฉันมาก่อนเวลา Quand นะคะ เมื่อ j'ai un rendez-vous เมื่อฉันมีนัด Bon vous avez les gâteaux pour la fête. เธอมีขนมสำหรับงานปาร์ตี้ไหม La fête ก็คือเป็นเทศกาล เป็นงานปาร์ตี้ งานสังสรรค์นะคะ La fête pour la fête. Bertrand ก็ตอบว่า Oui, voilà. On a aussi le vin et les jus de fruits. Bertrand นะคะ ก็บอกว่า อุ้ยมีนะคะ เรามีไวน์แล้วก็มีน้ำผลไม้ด้วยนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นการฝึกอ่านนะคะ ลองฟังแล้วก็อ่านตามพี่ตีนะคะ แล้วเดี๋ยวในตอนต่อไปเนี่ย พี่ตีจะมีอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ในเรื่องของไวยากรณ์นะคะ verbe être et avoir อาจจะมีตอนที่ 1 ตอนที่ 2 ตอนที่ 3 ตอนที่ 3 จะเป็นสรุปนะคะ ว่ายังอะไรยังไงระหว่าง être กับ avoir นะคะสำหรับคลิปนี้ Merci et à bientôt, à la prochaine.